ลงรูปลูกหวายก่อนเลย
เป็นแบบให้ก่อน
อ๋อมายืนแบบให้พบก่อนไม่ดีเข้าเลย มือท่านเลย อันนี้ลูกหวาย
ลูกหวายแต่อยู่ฝั่งโน้น กระเป๋าหนูอยู่หลังที่สาม แต่ว่าหนูอ่ะนอนหลังที่เท่าไหร่ไม่รู้ เฮ้ยลูกหวายว่ายน้ำเปล่ามีมาม่าด้วย
ว่ายไม่ได้เราเป็นเมนกัน เราเป็นเมนกัน อยู่ริมทะเล น้ำเขียวใช่
ถ้าถ่ายอิสระ
กระเป๋าน้ำออกกับน้ำอ่ะ
เปียกไหม
เรานั้น ใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสอง
มีแต่ไม่เอามา
ไม่ใช่อย่างที่คิดใช่ไหม เธอดูเปลี่ยนไปไหม ในวันนั้นเคยคิดว่าฉันนั้นโชคดีแต่แล้วความจริงในวันนี้สิ่งที่เธอให้มามีแต่ความเสียใจ เธอรู้ว่าเป็นแบบนี้ฉันจะไม่รักเธอ เธอย้อนเวลากลับไปจะเดินผ่านเธอไปช้าๆตอนนั้นที่เธอยิ้มมา ฉันควรละสายตา มันคงจะดีกว่านี้ถ้าไม่ รู้จัก กันฉันควรเดินหนีไป ในวันนั้น ไม่น่าไปรักเธอเลย ฉันเป็นคนโง่ใช่ไหม ที่คิดว่าเธอจะไม่เปลี่ยนไป สิ่งเธอสัญญาในวันนั้นไม่เหมือนความจริงในวันนี้สิ่งที่ฉันพบเจอมีแต่ความเสียใจ เธอรู้ว่าเป็นแบบนี้ฉันจะไม่รักเธอ เธอย้อนเวลากลับไปจะเดินผ่านเธอไปเฉยๆตอนนั้น ที่เธอยิ้มมา ฉันควรลบสายตา มันคงจะดีกว่านี้ถ้าไม่ รู้จักกันฉันควรเดินหนีไป ในวันนั้น ไม่น่าไปรักเธอเลย
ไม่กล้าเลย
ถ้ารู้ว่าเป็นแบบนี้ฉันจะไม่รักเธอ ที่ย้อนเวลากลับไปจะเดินผ่านเธอไปเฉยๆตอนนั้นที่เธอยิ้มมา ฉันควรลบสายตา มันคงจะดีกว่านี้ถ้าไม่ รู้จักกันฉันควรเดินหนีไป ในวันนั้น ไม่น่าไปรักเธอเลย ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับวันเกิดของคุณน้ำ AF นะครับ
วันนี้ก็ได้ค่ะ
สุข
เอลิค่ะน้ำเอก็มาว่ะ
เอลิค่ะก็มาเหมือนกันค่ะ
ลอยถ่ายเป็นตรง
มดดำมาด้วยเหรอ
ค่ะ
หลับเฉยเลยอ่ะ เฮียใครเอาเข้าใครเอาเข้าห้องวะ เดี๋ยวใครเอาเข้าห้องแม่ทำเพื่อนหนูแล้วเก่งมากเลย ลากไปส่งน้ำไม่ได้
ยัง
ไม่ได้จะกลับเข้านอนที่จะไปส่งไป
ยังหรอก ตามตั้งแต่
ใครยิงวะ ใครยิงวะใครยิงใครยิง
เอ๊ะจะทางอยู่ต่อเอ๊ะ
คุยจีทาเดี๋ยวโตเพาะราตามสลาทางโนยกจูปนาแรงลุงแรงเขา ต้องโกกาวโคตรนึกโคตรเรีย ใหญ่ตรงเล็กแยกคือสักนิด ผมยาเสพติดต้องคือพาเทีย ไม้ตามจับเทียมตู้ให้เคลีย ทางโอย น้องเพราะ ยังมีความโตต้อง
ว้าวเพลงนี้ดีมากพี่
มันบ่เคยฮักกันเลย บ่แม่นว่าบ่มีไผเอาแค่อยากคบกับเจ้าเข้าใจแน่ๆอยากเสียสิเข้าไปเทคแค่ดูแล
ไม่รอดหรอกบอกแล้วว่าแอบไม่รอดต้องมาล้างอะไรเห็นหน้าแดงๆ เห็นหน้าบอกแล้ว
แม่นว่าบ่มีไผเอาแค่อยากคบ
พี่บุ๊กไม่เต้นหรอ เอาหน่อยลุกหน่อยเฮ้ยอะไรตกใจ
เช้ามาหา
ตายไปแล้ว งงมาก ถ้าวันหนึ่งฉันน่ะใจเป็นรอยยิ้มของเธอ
ไอโมมันนั่งอยู่ไอโมนี่ยืนรอโม จะบ้า
ถ้าวันหนึ่งฉันได้เป็นรอยยิ้มของเธอ
จะได้ไหม ว่าฉันไม่ใช่คนธรรมดา
ไปนะแต่ไม่ได้พัก
ที่ดีมากเลยนะมีแค่เรากันและกันก็พอแล้วทุกนาทีที่ผม
อ๋อ ถึงว่าอยู่สีม่วง
มันไม่ได้อะ
แล้วมันจะหงอยเนาะ
ฉันจะไม่เป็นไร ไป ถ้ามันคือเรื่องจริง ลอยหายไป ไม่ไกลจะ
แล้วรอเดียวกัน
ถ้าวันหนึ่งฉันอาจได้เป็นรอยยิ้มของเธอจะให้
ว่าคนรักจะมีสักวันบ้างหรือเปล่า วันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่รักกัน หรือไม่มีเลยนะ จริง